เห็นหน้ากับมือแค่นั้นเอง
หน้า หน้ากับมือ
มาหน้าปกติสีไม่คล้ำหน้าเขาหล่ออยู่แล้ว
ถ้าถ้าบอกว่ามีสารพิษในร่างกายอย่างเงี้ย พี่คิด
ไม่ไม่สามารถดูได้ไม่ได้สงสัยด้านนี้คือว่าเขามาปั๊บตอนแรกเราก็จะไปจัดบอกเอาทำไมมานอนอย่างนี้แล้วก็ไม่มีผ้าอะไรมาห่มอ่ะเพราะมันต้องออกข่าวใช่ไหมเพราะว่ารดน้ำแล้ว
อืม อืม อืม
สักพักไปเอาผ้าแพรมาคลุมแค่นั้นจบ
อืม
แล้วพี่ก็เลยหนีออกห่างเลยเพราะว่าเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่มันหลายหลายคนที่อยู่กันนั่นน่ะหลายคนที่อยู่ข้างศพอ่ะเพราะเรากรณีที่ว่าไปผ่าไปทำอะไรมานี่ไม่อยากคือว่าพยายามห่างที่สุดเพราะว่า
อืม สรุปวันนั้นพี่เห็นแค่
เห็นหน้ากับมือแค่นั้นเอง
หน้า หน้ากับมือ
อ่า
หน้ากับมือเนี่ยปกติไหมคล้ำเขียวม่วง
ไม่มาหน้าปกติ
อ่า
หน้าปกติไม่คล้ำหน้าเขาหล่ออยู่แล้วไอ้คนตายนะ
อ่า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 
แล้วบวกอะไรเจ้าหน้าที่มาแต่งหน้าอีก
อ่าอ่า
หวีผมอีกอ่ะมาแต่งหน้าทำผมทำอะไร
ก็คือตลอดสองวันที่พี่คุกคีอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แค่วันนั้นมันไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีเพราะ
อ่าอ่า
คือว่าเราเป็นคนจัดสถานที่เขา
เขาใส่โลง
เขาเขามาปั๊บ
พออาบน้ำสดเสร็จแล้วก็ใส่โลงใช่ไหม
เอาเอาใส่ตู้เย็น
อ๋อ
ดูเบื้องต้นไม่ออก แยกไม่ออก
แยกไม่ออก
ถ้าถ้าบอกว่ามีสารพิษในร่างกายอย่างเงี้ย พี่คิด
ไม่ไม่สามารถดูได้
สงสัยไหม
ฮะ
สงสัยไหม
ไม่ส่วนมากเราจะดูใบมรณะเป็นหลักเลยถ้าใบมรณะอ้าวดูอ๋อฉะนั้นแก้นี่ถ้าว่ามีอะไรเป็นมาหน่วยเจ้าวาดก็เหมือนกันอาการเดียวกัน
อืม
ถ้าว่าไอ้คนตายมาฉีดคีโมฉีดอะไรแล้วก็หนีห่างแล้วเพราะว่ากลัวใช่ไหม
อืม เขาได้ฉีดฟอร์มาลินด้วยไหมคะ
ฮะ
เขาฉีดฟอร์มาลินไหม
น่าจะฉีดจากที่นู่นมาเพราะศพผ่า
แล้ว พ่อกับแม่เขาอะคุยกับพี่บ้างไหม
ก็คุยปกติธรรมดาไม่ได้คุยแบบ
ก็มีมีไปคุยประเด็นนี้ว่าเอ๊ะสงสัยสงสัย
ไม่ ไม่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 คุยเรื่องนี้เลย
อ๋อ
ไม่รู้ไม่สงสัยไง
พ่อแม่เขาไม่รู้ไม่คุยเรื่องนี้